เดี๋ยวผมนี่ดีกว่าว่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตัดเชื่อมให้ เดี๋ยวผมไปวิ่งตัดเชื่อมให้ถ้าเกิดผมเกิดข้างล่าง ถ้าเกิดเกิดข้างบนผมก็อยู่ L เออรีบวิ่งไปเชื่อม โอ้ยยัดแค่ เชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บ แอซิด
เชื่อมแบบ ผมว่าไปบีอะดูทรงอะ
ยังไงพี่ ตรง L มีนะพี่ เอ้ยเข้านี้แล้วเข้านี้แล้วเข้า
เอเข้าเอเข้าเอเข้าเอ
A เข้า A แล้ว เย็ดเคเย็ดเค
เฮ้ยระเบิด
โอ้เกือบไปแล้ว
โอ้อยู่สามแยก
ปารัวปารัวใส่พี่เลยวะ
อยู่ตรงสามทาง
มาดู พี่ปีเตอร์มั่ง
ใครไม่มีเลือดเอาเลือดไหมครับ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เจอละ เจอปะ
ยาวอ่ะ
อยู่ยาวปะ ไหนครับพี่วันน้อย
น่าจะไปเอมากกว่า
พี่เข้าไปตรงพี่ไปดูตรงนั้นหน่อยพี่ ตรงดูอะดูยาวหน่อยพี่มีไหม ดู พี่เฝ้าเอพี่เฝ้าบีดีกว่า
ผมว่างั้นแหละ
โอเคพี่
เมื่อกี้ผมยิงเกือบทันนะที่มันลงบันได
อ๋อ
โอเค
พี่ปีเตอร์ปิดเลย
ได้ยินเสียงตุ๊กพอดี
ตกตกตก
วิ่งออกมาเลย
วิ่งเขาว่าตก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  จุดเดิมผมอะ
ผมดูยาวให้
เย็ดแค่ โอ้ย อยู่ตรง A พี่ A
กลางไม่มีใครดูเลยนะ
โอ้ยขอแก้มือแล้วไม่ให้ติดลบบ้างดีวะ โอ้ โอ้โหพี่อ้อคราวนี้เฟี้ยวฟ้าวเลย นี่บางอ้อครับบางอ้อ อยู่ข้างพี่เห็นปะ
เฮีย โอ้ไปกดอะไรวะเนี่ย
นั่นไง
โอ้โห
เร็วๆ
ไม่เห็น ในเอนะพี่
อ้าวพี่ยิงฟรีเลย
มันกดใส่อะไรไม่รู้แล้วพักหน้าจอเลยอ่ะ
คอนโทร
โอ้
ไอ้นี่เปล่า
Bomb has been planted.
แล้วหายยังหายพับจอหน้าจอยัง
เอาหายแล้วครับกำลังหายนะมันจะขึ้นเป็นอะไรวะเนี่ย ให้ดาวน์โหลดวออะไรนะ
ไม่
Welcome to mail โอ้
ยังไม่เป็นไรโอ้โหไอตัวนี้มันแหลกๆไงไม่รู้ว่ะ
มันมีแหลกอยู่ตัวหนึ่งครับ
แหลกๆไงไม่รู้ว่ะ ตอนนี้ผมไม่เอาเลยตอนที่แล้วแม่งอย่างเอาตอนนี้ไม่เอาเลย
Mission failed.
<laughs> เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ผมอาจจะอยู่ที่หนึ่งใครจะไปรู้
คนเรามันจะไม่แน่อะไร
พี่อ้อชิดซ้ายเลยตอนนี้ กอกแกพักเบรกได้แล้ว หนึ่งตัว
สวย ปีหนึ่งครับปีหนึ่ง ยาวหนึ่งตัวยาวหนึ่งตัว แอบมายาวนะไอ้สอง
กระสุนหมด ไอ้กระสุนหมด ยัดแค่ พี่อยู่แถวเชื่อมทั้งนั้นเลยพี่อ้อ ไม่รู้เข้าเอยัง
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เฮ้ยเห็นเพิ่มเลือดใครวะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้าน ตอนนี้ตาแมนไม่อยู่ตาแมนกินข้าว
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน
เอาโหพี่อ้อเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องครับผมคนนี้
เขายิงไว้เจ็บแล้วอ่ะ
แม่
นี
ยิงนัดเดี่ยวตายหาเลย
ยิงโหดจัดอ่ะ
เอาเรื่อง เขามาเยอะแล้วนะฝั่งนั้นนะ
โผล่มา ห้าตัวแล้วนะแค่นั้น
โอ้ยเย็ดเข้กูตายอีกแล้ว โอ้โหเป็นถ่วงตอนนี้ถ่วงมากเลย พี่อ้อพี่อ้อ นี่พี่อ้อ โอ้โห โอ้โหองล่างตัวหนึ่งพี่
โดดไปแล้วตัว
โอ้กลางบ้านครับกลางบ้านสองตัว
เคลียร์ เคาน์เตอร์ตายยังพี่
เคาน์เตอร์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  ห้อง L
ระวังกลางบ้านขึ้นมาแล้วพี่
อยู่ตรงเคาน์เตอร์พี่ โอ้โห
ยิงหมดเลยคนเดียว
อะไรวะเนี่ย
ตัวเปิดไข่ดาวฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยพี่เบลก่อน
เอา
อะไรวะ
เขาสับสนกันอย่างนั้นแหละพี่ เราไปว่าเขาไม่ได้หรอก แล้วแต่มาเขามาโคบันนี้เก่งกว่านี้อีก
เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
นี่
เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
หกตัว โอ้ยไอตัวนี้มันแหลกอะ ทิมหันเนี่ย
ใช่ นี่ผมก็เจอ
มันแหลกไงมันแวบมันชแวบมาเลยอะ
แม่ง ยิงไม่ตาย
ตอนนี้ติดลบอ่ะ ติดลบไป2ตัว ดูพี่อ้อครับพี่อ้อ วานอนครับวานอน
อุ้ยมันรู้ได้ไงวะเนี่ย
เอ้ยโอ้โหพี่ปีเตอร์นิน
อือหือหัวแตกเลยกู อยู่ตรงรถ
โอ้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 
ถังรถถัง
โอ้ย
กระสุนหมดใช่ไหมพี่ใช่เลย
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
สวยพี่ท็อป
สวยพี่สวย
ผมแอบด้วยความหวัง
โอ้โหตอนนี้ผมไม่ได้ช่วยเลย
ผมก็ไม่ทำอะไรเลยดูดิ ตายหาละ
User disconnected from your channel.
โอ้โห กลางรั่วแล้ว กลางที่ตายแล้ว
กลางร่วงไงพี่เดี๋ยวไปอุดแป๊บ ไอ้ทางนี้ก็จะมาพี่ ไม่เอาไม่อ่ะ
เชื่อมเชื่อม
เชื่อมมา เอ้ยเดี๋ยวผมต้องดูเอให้ด้วย
มีคนรู้ป่ะครับ
เอมาเอมาเอมา
ไม่ตาย
ในห้องกลางนะในห้องกลาง
ตาย เอตายเอตาย ตายสอง เหลือหนึ่งเหลือสองตัว
มันอยู่ในห้องกลางเลย
ห้องกลางเหรอพี่ ห้องล่างวะเอาไม่ใช่ห้องบน
หนีไปไหนแล้ว
อยู่บ้านมัน
ที่บ้านนะพี่
คุณดาว
โอ้โหดาวเหนือ
นี่เจอสับสดไป
ไม่จะสับสดไปนะ <laughs> เฮ้ยแต่กอนนี่ผมศูนย์แล้วนะตอนนี้ไม่ติดลบแล้วนะ มันเริ่มต้นใหม่ อยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก ไม่มีด้วยวะ อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่
ผมเข้ามาฐาน หลังไม่มีหน้า อยู่ฐานตัวนึง
โอ้โหปืนหนักด้วย
ตาย ตาย ยาวไม่มี อ๋ออยู่ยาว
ขึ้นไปห้องไม้แล้วเนี่ย
แอลวะ
ตรงถังขยะตรงถังขยะ
อ๋อนี่ไงเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งโอ้โหเคาน์เตอร์
เอ้า
ในเคาน์เตอร์มีตัว
มัน
<laughs>
กระตุกอ่ะ
มัน warp ก็ถูกแล้วมัน warp
ยังโดนแล้วแต่ไม่ใช่นะไม่ตายแม่งนวดดูไม่ถิก
warp สิ warp สู้ยาก
เราเล่นห้อง
เน็ตมันไม่ดี
ก็เหมือนผมนะผมยังเน็ตโทรศัพท์ยังดีเลย
โอ้ยแค่พี่ เอทางเชื่อมตรงนั้นน่ะพี่ เข้า A ไปแล้วมั้ง อย่าเพิ่งยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ไม่ตาย
ยาวสอง
ห้องเดมมา
เข้าห้อง A ไปแล้วห้องเองแล้ว
ห้องเดม
ยาวสอง
วางบีแล้วเอ้ยวางเอแล้ว
วาง
สับสนสับสน
<laughs> ตรงนั้นพี่ไม่ต้องมองมันอยู่เอทั้งนั้นเลย ต้องมองอื่นแล้ว โอ้ยเท่
พี่ท็อปสวย
สวยพี่สวย
แค่นัดเดียวมันก็หลับแล้วมันโดนผมยิงไป2 นัด
แก
โดนพี่ไปด้วย
Blue team win.